สวัสดีค่ะ ดาราgossip มาแล้วค่ะ มอส ปฏิภาณโพสต์ภาพตามหาสาวข้างกาย มอส ปฏิภาณโพสต์ภาพตามหาสาวข้างกาย โด่งดังมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกับนักแสดงมากความสามารถ ปฏิภาณ ปฐวีกานต์ หรือชื่อเล่นว่ามอส เป็นนักร้องนักแสดงจากค่ายโด่งดังจากภาพยนตร์กลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ และละครซิทคอม 3 หนุ่ม 3 มุม มอสเริ่มเข้าวงการเมื่ออายุ 16 ปีจากการชักนำของพจน์ อานนท์ โดยการถ่ายแบบในนิตยสารเธอกับฉัน ในปี 2533 แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ โด่งดังทำลายสถิติรายได้ภาพยนตร์สูงสุดในประวัติศาสตร์ในขณะนั้นเลยล่ะค่ะ และได้ร่วมงานเข้ากับ Exact เป็นครั้งแรก โดยได้รับบทเป็นพีรพลในละครเรื่อง3หนุ่ม3มุม และเริ่มเป็นที่รู้จักหลังจากถูกจับเซ็นสัญญาเป็นนักร้องและประสบความสำเร็จสูงสุด แต่ล่าสุดหนุ่มมอสโพสต์ภาพตามหาสาวข้างกายผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่า อุ๊ย คนข้างๆ แสดงตัวด่วนๆ เป็นภาพย้อนวัยของหนุ่มมอสที่เรียกได้ว่าหล่อสุดๆเลยล่ะค่ะ งานนี้สาวข้างกายก็คงหนีไม่พ้นคุณอ้อมพิยดา สมัยสาวๆที่บอกเลยว่า กาลเวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆเลยล่ะค่ะ และทั้งคู่ร่วมงานในวงการบันเทิงด้วยกันมานานมาก มีความซี้ปึ้กกันอยู่แล้วระหว่างมอส ปฏิภาณและอ้อมพิยดา ที่ทั้งคู่เล่นละครร่วมกันมาตั้งนานแล้ว ทั้งเรื่องบัลลังก์เมฆ ผู้ชายหัวใจไม่แพ้ งานนี้สาวอ้อมก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงหาว่า พี่มอสปากห้อยยิ่งกว่าอ้อมอีก ทำไมอ้อมโดนต่อว่าทำเอาแฟนๆหวนคิดถึงความหลังสมัยที่ทั้งคู่ยังเล่นละครด้วยกัน บอกเลยว่านานมาก คิดถึงละครหัวโตช็อกโกแลต และด้วยความหล่อที่ไม่เปลี่ยนไปแม้อายุจะเข้าเลข4แล้ว ส่วนอ้อมพิยดาสาวอมตะก็สวยไม่แพ้กัน และอายุก็เข้าเลข4ด้วยเช่นกันค่ะ นอกจากความสนิทของคุณพ่อคุณแม่นั้นก็ยังส่งต่อความสนิทให้กับสองสาว น้องโซนและน้องนาวา กลายเป็นเพื่อนซี้ตัวติดกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากมอส ปฏิภาณและแหล่งข่าวจากสยามทูเดย์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ